สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชัชวาลครับ
ถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะ
เชี่ย แรงว่ะ
ทำอะไรมาคะ
ผมทำงานเป็นคนกวาดขยะครับ ทำงานในเมืองอ่ะมลพิษมันก็เยอะขยะก็เยอะครับ พี่มีไม้กวาดไหมอะ
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
แบบยาว
เอาแบบหยากไย่หรือทางมะพร้าว
เอาทางมะพร้าว
เอาแบบเก่าหรือแบบใหม่
เอาอันเก่าๆก็ได้
เอาสีชมพูหรือสีฟ้า
มีสีด้วยเหรอพี่
หมดอะ
โหนี่คุณจะไอจะเป็นวัณโรคเลยเนี่ย
หมอรู้ได้ไงเนี่ย
ไอซะขนาดเนี้ย ไม่รู้เลยเนาะ เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
หลายเดือนแล้วครับหมอ คือ มันไอไม่หยุดเลยครับตื่นก็ไอพูดก็ไอกินก็ไอครับ
งั้นหมอขอ3อย่าง อย่างแรกกินยาให้ตรงเวลา
อยากกูไม่มีทิกเก็ตแล้วกัน
อย่างที่สองพักผ่อนให้เพียงพอ สุดท้ายพยายามอยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจ
เชี่ย มีแต่ตึกว่ะ
งั้นลองหาที่ที่อากาศดีๆที่บ้านที่ทำงานรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์สถาปัตย์บัญชี
เอกนิเทศ ถาปัตย์เศรษฐศาสตร์บัญชีแพทยศาสตร์ทันตะนิตินิเทศค
ไปสร้างพื้นที่สีเขียวกัน
This is the vacation time. เวลานี้ฉันมีความหมาย ดูชีวิตช้าๆ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และสัก